สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ๊ะจ๋ามาหาหวยนะคะ วันนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะมาเล่นยี่กี่หนึ่งสองสามนะคะ ที่เว็บสามารถเบ็ดเหมือนเดิมนะคะ โดยจ๊ะจ๋าจะมีทุนอยู่ แปดสิบสี่ บาทนะคะจ๊ะจ๋ามาพร้อมกับโปรแกรมสูตรคำนวณหวยยี่กี่นะคะ โปรแกรมนี้นะคะใช้ง่ายๆค่ะ โดยเรากรอกสามตัวบนสองตัวล่างนะคะ ของผลที่ออกล่าสุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะผลออกล่าสุดรอบนี้นะคะเป็นหก สอง หกค่ะ แล้วก็แปด เจ็ดนะคะ เสร็จแล้วกดตกลงนะคะ โปรแกรมก็จะให้เลขมาหกหลักนะคะ โดยวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะมาเล่นพิกัดล่างนะคะ โดยกดสองตัวล่างรูดสิบเก้าประตูนะคะจ๊ะจ๋าก็จะเอาสามหลักสุดท้ายของโปรแกรมนะคะ มาแทง มันก็จะเป็นเจ็ด สี่ ห้านะคะ โอเควันนี้นะคะจ๊ะจ๋าตั้งเป้าว่าจะเล่นแค่สองรอบนะคะ เพราะว่าเอามาเทสโปรแกรมนะคะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะคะ โอเค รอบแรกก็วางเงินเดิมพันลงไปแล้วนะคะ ตัวละหนึ่งบาท เดี๋ยวรอผลสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ผลก็บวกมาแล้วนะคะ เก้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง refresh ดูผลกันนะคะ อ่าสีเข้านะคะ สีเข้าได้กำไร สามสิบสาม บาท คำนวณรอบต่อไปเลยค่ะ ไม่ใช่คำนวณสีกองรอบต่อไปเลยนะคะ ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ นะคะ ทีนี้ก็เอาเลขสามหลักสุดท้ายนะคะ ของโปรแกรมไปแทงในรอบถัดไปเลยค่ะ ยี่กี่หนึ่งสองสามนะคะ พิกัดล่างกดสองตัวล่างนะคะ รูดสิบเก้าประตู เอาเลขสามหลักที่โปรแกรมนะคะ ได้หนึ่งแปด สองนะคะ รอบนี้นะคะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ จะจะจะคูณสองไปเลยนะคะ เล่นตัวละสองบาทไปเลยค่ะ โอเค วางเดิมพันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอผลสักครู่นะคะจ๊ะจ๋าจะมาเล่นแค่สองรอบนะคะ นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเลขเข้านะคะจ๊ะจ๋าจะถอน แต่ถ้าเลขไม่เข้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ แต่ว่าจะไม่เล่นนะคะ จะไม่เล่นต่อ โอเค บวกมาแล้วนะคะ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง refresh ดูผลกันนะคะว่าอะไรเข้า อ้าว เรียบร้อยค่ะ แปดสองเข้าเต็มๆเลยนะคะ แตกแตก ตอนนี้จากทุน แปดสิบ บาทก็ได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบสาม บาทนะคะจ๊ะจ๋าจะถอน สามร้อย บาทถ้วนเลยนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างรอเครดิตเข้านะคะ ระหว่างรอเงินเข้านะคะ สำหรับโปรแกรมนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็ยังไม่ปล่อยให้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เผื่อวันไหนนะคะ โปรแกรมนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วจ๊ะจ๋าจะมาปล่อยให้ทุกคนได้เอาไปลองใช้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมาในสูตรไหนเทคนิคอะไรนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ